เกมนี้ผมโคตรเจ็บใจเลยครับทำไมอ่ะหรอ ไปดูในเกมเลย คือฝั่งข้ามเล่นไฮยาเตะ off นะ ผมก็ไปปั๊มแบบสบายๆเลยแหละ เป็นการช่วยฟอร์เรนไปด้วย เสร็จแล้วก็พาฟอร์เรนขึ้นมาบนครับ แล้วก็เหยียบฉลามไปแบบเต็มๆ มังกรตัวนี้ก็เลยกลายเป็นของทีมเราแบบง่ายๆ แต่ผมก็ยังปั๊ม offlane ตาม step ของผมเหมือนเดิมครับ skill หนึ่งเข้าไปที่ฮายา หลังจากนั้นก็กระโดดเหยียบ กด punish slow ไปครับ แล้วก็ใช้ skill หนึ่งเก็บงาน คือปั๊มยันหลังป้อมได้เลยอะฮายาเตะ เพราะว่าเขาเป็นคนสู้คนนะฮายาเตะเนี่ยสไลด์ท่าสองสวนผมเฉย แล้วเหมือนผมจะเอาเขาหนักเกินครับเขาเลยพิมพ์มาว่าเดี๋ยวเจอกู ทีมเราอาจจะเสียเปรียบตรงเลนบนนิดหน่อยครับ อาจจะเป็นเพราะซีเนียลสู้มาหลอดไม่ได้หรือเปล่า หรือเป็นที่ผมไปเล่น off เยอะเกิน และจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมแค้นก็มาจากช็อตนี้ครับ ผมพยายามไล่ไปเก็บไฮยาเตะนะ ทั้งที่จริงๆแล้วไม่ควรตามเขาไปเลย แต่ด้วยความที่เลือดเขาเหลือน้อยผมก็เลยพยายามเข้าไปปิดงาน สุดท้ายก็โดนฉลามเข้ามาขัดตอน ulti ครั้งแรก ก็เลยทำให้ว่าวไปครับ แล้วโดนฉลามเการัวๆซีเนียลก็ยังเดินเข้ามาใกล้อีกผมที่ยังไงก็หนีไม่ได้แล้วก็ต้องพยายามหันสวน สุดท้ายก็เลยตายคู่ครับ แล้วฮายาก็ลั่นมาว่ามึงอะกอไก่ คือเขาปากดีจัดเลยฮายาตัวเนี้ย แต่ถ้าพูดกันตามตรงที่ผมเจ็บใจกว่าคือคาเฟ่มันหลุดเว้ย แล้วดันไปเจอทีมปากดีแบบฮายาด้วย ผมไม่อยากแพ้เลยอะพยายามเข้าไปสู้เต็มที่แล้วแต่มันก็ไม่ไหวอะด้วยความที่มันเป็น4ต่อ5สุดท้ายก็แพ้ไปนะเกมนี้ แถมประเด็นคือไม่ใช่อะไรนะ ผม report เขาไม่ติดด้วยไอ้คาเฟ่เนี่ย ทั้งที่แบบเล่นๆหยุดๆไปตั้งแต่กลางเกมแล้วอะแต่ว่าเกมก็จับไม่ได้ว่า AFK อะ